เอาละครับวันนี้เรามาอยู่กับหูฟังรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้นี่สินค้าเข้าใหม่เพียบเลยนะฮะและแน่นอนครับวันนี้เป็นหูฟังจากแบรนด์ Lypertek นะครับนี่เลยที่วางอยู่ตรงนี้เนาะต้องบอกว่า Lypertek เนี่ยเชื่อว่าหลายคนที่เป็นแฟนคลับร้านมั่นคงเนี่ยก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่า Lypertek เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์ลูกเนาะของทาง Olivetti เขานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของการออกแบบหูฟังที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันว่าตัว Lypertek Soundfree เอส สี่สิบ ตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะฮะ มาเริ่มกันที่ตัวเคสกันก่อนละกันเนาะต้องบอกว่า Lypertek เอส สี่สิบ ตัวนี้เนาะก็เป็นหูฟังที่ดีไซน์มาสวยนะครับ คือตัวเคสของเขาเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นจากแบรนด์ไหนนะ คือมันเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ แล้วก็เวลาเปิดนะครับก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นตัวหูฟังเนี่ยวางนอนอยู่ข้างในแบบนี้เลยนะ คือต้องบอกว่าการจัดวาง layout ต่างๆ ของตัวเคสของเขาเนี่ยคือทำออกมาดีมากนะครับ สวยงามเลย แล้วก็ตัวเคสของเขาเองเนี่ยนะครับบริเวณด้านล่างของเขาเนาะก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ตรงด้านล่างใกล้ๆกับช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ซี ตรงนี้นะฮะทีนี้ตัวหูฟังของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามีดีไซน์ที่สวยงามมากๆนะครับ ตัว Lypertek เองเนี่ยเขาทำออกมาให้มันมีความรู้สึกว่าเออมันจับขึ้นมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันดูใหญ่มันอาจจะดูเทอะทะนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หนักเลยนะครับ คือถ้าใครแบบกังวลเรื่องของการสวมใส่ที่ต้องใส่แบบใช้งานต่อเนื่องนานๆ ตลอดทั้งวันฟังทีนึงเกินแบบ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงอะไรแบบนี้ตัวนี้ผมว่าสบายใจได้นะเพราะจากที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยตัวนี้คือใส่สบายมากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักด้วย ตัวนี้เนี่ยถือว่ามีน้ำหนักที่อยู่ประมาณ แปด กรัมนะต่อข้างนะครับโดยประมาณนะแล้วก็ตัววัสดุที่เอามาใช้นะครับก็มีความยืดหยุ่นดีนะครับจะสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณที่เป็นตัวรับกับใบหูตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีซิลิโคนที่ค่อนข้างนุ่มเลยนะครับลองบีบลงไปจะรู้สึกได้ว่าเออตัวเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยมันนุ่ม แล้วก็แทบจะไม่มีขอบที่มันคมเลยนะครับเพราะฉะนั้นใส่สบายไม่บาดหูแน่นอนนะฮะส่วนตัวบริเวณ faceplate ของเขานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ไว้รับพวกการ control ต่างๆเนาะสามารถกด control พวก play pause รับสายวางสายข้ามเพลงย้อนเพลงได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าการควบคุมต่างๆเนี่ยเราสามารถไปปรับเพิ่มเติมผ่านตัวแอปพลิเคชันเขาได้ด้วยนะฮะทีนี้นะครับในเรื่องของตัว shell ด้านในเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าการวางตำแหน่งตัวลำโพงของเขานะครับมันจะวางอยู่พอดีกับตรงใบหูของเราพอดีนะคือเวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราเปิดเพลงใช่ไหมเสียงที่ลอดออกมาเนี่ยนะครับมันจะเข้าตรงบริเวณรูหูของเราพอดีนะครับทำให้เวลาใช้งานในที่ที่มีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าตัวเสียงรบกวนรอบนอกเนี่ยนะครับมันไม่ได้เข้ามาดังมากจนเกินไปนะคือเราสามารถได้ยินคอนเทนต์หรือว่าเพลงที่เรากำลังฟังขณะนั้นได้นะฮะส่วนในเรื่องของตัวสเปคของเขาเองนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าทาง Lypertek ก็ให้มาดีใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าทันสมัยเลย ตัวนี้ก็จะใช้เป็น driver เนาะที่เป็น Dynamic ขนาด สิบเอ็ดคูณสิบแปด มิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดมาตรฐานสำหรับ Open Ear ในยุคนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบเสียง LDX ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นระบบเสียงของทาง Lypertek เนาะที่เขาทำขึ้นมาเพื่อปรับให้เนื้อเสียงเนี่ยมันมีความอิ่มความฉ่ำขึ้นนะครับ ได้ image เสียงที่ใหญ่แล้วก็จับต้องได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราไปเปิดในแอปพลิเคชันได้เช่นกันครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในแอปให้ดูด้วยเนาะว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ ทีนี้นะครับในเรื่องของตัว bluetooth เนี่ยตัวนี้ก็มาพร้อมกับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับบอกว่าใหม่ล่าสุดได้ไหมอาจจะไม่ล่าสุดเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าค่อนข้างใหม่แล้วกันเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดใครที่แบบต้องการฟังต่อเนื่องยาวๆขี้เกียจชาร์จแบตบ่อยๆเนี่ยตัวนี้เล่นต่อเนื่องสูงสุดที่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับแล้วก็เมื่อใช้งานร่วมกับตัวเคสนะฮะสามารถใช้ได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ ชั่วโมงทีเดียวครับหรือใครที่สะดวกแบบใช้งานข้างเดียวก็สามารถทำได้นะเผื่อแบบบางทีเราอยากใส่หูฟังข้างซ้ายข้างเดียวเนี่ยข้างขวาก็เก็บลงเคสไว้เอาไว้สลับใส่กันทีละข้างอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะแล้วก็ยังรวมไปถึงนะครับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ก็รองรับ Multi Point ด้วยนะเผื่อใครที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน สอง เครื่องเนาะหรือว่าเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเครื่องนึงนะครับแล้วก็มาเชื่อมต่อกับแท็บเล็ตอีกเครื่องนึงอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนตัวมาตรฐานนะครับในการกันน้ำกันฝุ่นนะตัวนี้เป็น ไอ พี ห้าห้า นะครับคือถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานแบบลุยๆนิดนึงนะครับก็สามารถที่จะไว้ใจได้นะคือตัวนี้มันสามารถป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับอันนั้นยังไม่พอนะครับในรุ่นนี้เองก็จะมาพร้อมกับไมโครโฟนเนาะให้มาข้างละสองตัวด้วยกันนะครับคือโดยตำแหน่งของตัวไมค์เนี่ยมันจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับตรงบริเวณ faceplate ด้านข้างหนึ่งตัวเนาะแล้วก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเอาไว้จับเสียงพูดของเรานะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะคุยโทรศัพท์ได้ประชุมงานต่างๆได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทำการทดสอบตัวใหม่ด้วยแล้วกันเนาะว่าเสียงพูดของรุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ Lypertek เอส สี่สิบ นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ เสียงไมค์เป็นยังไงบ้างครับอ่าถ้าสังเกตนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณถนนนะครับ รถค่อนข้างสัญจรผ่านไปผ่านมาพอสมควรนะครับ และตอนนี้นะครับลมค่อนข้างแรงมากทีเดียวนะครับ สังเกตเส้นผมนะครับ ผมเป็นไงบ้างนะครับ การตัดเสียงรบกวนดีไหมเสียงลมเข้าไหมนะครับ เสียงคนชัดไหมนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจครับผม
เอาละครับเดี๋ยวมาทำการเข้าไปดูกันบ้างเนาะว่าตัวแอปพลิเคชันของทาง Lypertek เนี่ยนะฮะเขาจะมีอะไรให้เราปรับแต่งเพิ่มเติมได้บ้างเนาะซึ่งต้องบอกว่าของ Lypertek เนี่ยมีให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใครใช้งานระบบปฏิบัติการไหนก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับทีนี้หลังจากดาวน์โหลดมาเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับกดเข้าแอปไปเนี่ยแล้วก็จะเจอกับหน้าเมนูของเขานั่นแหละนะครับก็จะโชว์ขึ้นมาเลยนะว่ามีทั้งเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับข้างซ้ายข้างขวาเนาะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแถบเมนูของเขานะครับก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัว LDX นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับคุณภาพเสียงเนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยนะคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดตัว LDX นะครับเสียงของ Lypertek ตัวนี้เนี่ยมันจะออกไปทางโทนแบบใสๆ clean ๆหน่อยแต่ว่าถ้าเราเปิด LDX ขึ้นมาเนี่ยเนื้อเสียงจะอิ่มขึ้นหนาขึ้นแล้วก็ให้ เบสที่มีมวลมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบฟังเพลงสนุกๆเนี่ยแนะนำว่าให้เปิด แอล ดี เอ็กซ์ ทิ้งไว้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมจะมาดูในส่วนของตัว อี คิว setting กันบ้างเนาะคือตัว อี คิว setting ของเขานะครับถือว่าปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะ เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกเป็น preset ได้นะครับ เราสามารถเลือกเป็น bass boost ได้นะครับ หรือว่าเพิ่มความดังของเสียงเนาะเผื่อว่านั่งทำงานในคาเฟ่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เสียงมันรบกวนเยอะจริงๆเนี่ยนะครับก็สามารถมาเปิดเป็น loudness ได้นะฮะหรือว่าอยากจะเปิดเป็นสไตล์แบบ gaming ก็ได้ ดูหนังก็มีให้เลือกเป็น preset ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะหรือถ้าใครชอบแบบ custom เองเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะเรามายกขึ้นยกลงในส่วนที่เราชอบได้นะครับเราสามารถปรับตามความชอบได้เลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็สามารถใช้งานได้ครบถ้วนมากๆนะฮะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของตัวการควบคุมแล้วกันเนาะเป็น key setting ของเขานะครับกดเข้ามาเนี่ยนะฮะเราก็จะเจอกับตัวคำสั่งให้เลือกเนาะอย่างเช่นอันแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นคลิกนะคือหมายถึงว่าเราแตะเข้าไปหนึ่งทีอะไรแบบนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเป็น play pause เป็นย้อนเพลงข้ามเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าเรียกคำสั่งเสียงพวก Siri หรือว่า Google Assistant แบบนี้ได้นะครับคือเราสามารถปรับเลือกตามความชอบแล้วกด confirm ได้เลยเนาะแน่นอนว่าปุ่มอื่นก็สามารถกดเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยรวมไปถึง custom ทางด้านขวาเองก็สามารถทำได้นะครับเราสามารถสลับซ้ายขวาเพื่อเลือกตามการใช้งานที่เราถนัดได้นะครับนอกจากนี้จะมีส่วนของตัวที่เป็นไฟล์ device ด้วยนะคือเผื่อว่าเราไปวางลืมไว้ตรงไหนหรืออะไรแบบนี้มันจะจำค่าการเชื่อมต่อครั้งล่าสุดของเราไว้นะครับเราสามารถซูมดูเข้าไปดูใน map ในแผนที่อะไรแบบนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดตรงรูปที่เป็นขวาบนเนาะที่มันเป็น map ได้นะครับมันก็จะเปิดเข้าไปที่ map ให้เราเนาะอันนี้ก็จะมีความสะดวกเพิ่มเติมขึ้นมาให้อีกนะครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว multi point นะฮะเวลาที่เรากดเข้ามาเนี่ยเราสามารถเลือกเปิดปิดได้นะว่าเราอยากจะเปิดฟีเจอร์ multi point หรือเปล่านะครับถ้าเป็นคนที่ใช้งานอุปกรณ์เครื่องเดียวอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเปิดเอาไว้เนี่ยก็เผื่อว่าเราต้องการเชื่อมกับสมาร์ทโฟนสองเครื่องแล้วก็ด้านล่างเองเนี่ยก็จะมีบอกไว้ด้วยนะครับว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเครื่องไหนอยู่บ้างนะครับก็จะเป็นรายชื่อขึ้นมาเนาะถ้าเกิดว่าเรามีสมาร์ทโฟนที่เคยเชื่อมต่อไว้หลายๆเครื่องเนี่ยมันก็จะ list ขึ้นมาเรียงไว้ให้เลยนะครับนะครับทีนี้มาพูดถึงตัวแนวเสียงของเขากันเนาะอย่างที่ได้เกริ่นไว้ตอนพูดถึงตัวแอปของเขานะครับคือถ้าค่า default เดิมๆแบบว่าเราไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยตัว เอส สี่สิบ เนี่ยนะครับโทนเสียงของเขาเนี่ยมันจะมีความใสเคลียร์หน่อยเนาะตัวนี้เนี่ยเนื้อเสียงมันจะไม่หนามากนะครับให้โทนเสียงที่ฟังสบายฟังได้เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะพวกเพลงแนวอะคูสติกหรือว่าเพลงที่ชิ้นดนตรีมันไม่ได้เยอะมากนะครับก็สามารถที่จะฟังได้ดีแล้วก็อย่างเช่นพวกแนวพอดแคสต์หรือว่าเพลงที่เป็นแนวแบบ instrumental อะไรเงี้ยก็ถือว่าฟังได้ดีนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชอบฟังแบบเพลงป๊อปเพลงตลาดทั่วไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าพอเปิด แอล ดี เอ็กซ์ แล้วเนี่ยเนื้อเบสของเขานะครับจะมีความหนาขึ้นนะครับมาเป็นลูกที่ใหญ่ขึ้น Impact แน่นขึ้นนะครับรวมไปถึงความคมชัดด้วยนะรวมไปถึงตัวเสียงกลางนะครับเสียงกลางเองเนี่ยก็ให้รายละเอียดที่คมชัดมากขึ้นเวลาที่ฟังเนี่ยจะได้ยินพวกคำร้องแล้วก็ลายกีตาร์ต่างๆนะครับมาแบบครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็แน่นอนว่า Image ของเสียงร้องเองเนี่ยนะครับก็มีความใหญ่ขึ้นเนาะคือโดยรวมแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะฟังทุกอย่างเสียงชิ้นดนตรีเลยนะเบสกลองกีตาร์หรือว่าพวกฉาบแฉต่างๆเนี่ยมีความคมชัดขึ้นโดยที่แบบไม่ต้องเพ่งอะไรมากเลยนะครับ ตัวนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับราคาเปิดมาไม่ได้แพงนะครับอยู่ที่ สองพั พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ส่วนราคาทางแพลตฟอร์ม Shopee Lazada ก็เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้แล้วกันนะฮะ เรียกได้ว่า Lypertek Soundfree เอส สี่สิบ ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาไม่ได้สูงมาก แต่ว่าให้คุณภาพเสียงแล้วก็ฟีเจอร์กับสเปคเนี่ยที่ครบถ้วนแล้วก็น่าใช้งานมากๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นสไตล์ Open Ear เนาะ ถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวแวะเข้ามาทดลองฟังได้นะครับ ก็จะมี demo อยู่ที่สาขาสยามพารากอนด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะฝากเอาไว้แล้วกันนะครับกับ Soundfree เอส สี่สิบ จากทาง Lypertek นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ